ทุกคนครับ ทุกคนยังจำเจ้าวงจรนี้ได้ไหมครับ ที่เป็นวงจรเอาไว้แปลงจาก RS485 ไปเป็น LAN ซึ่งตัวเนี้ยหลังจากที่ผมใช้งานมันมาสักพักหนึ่งอ่ะผมพบว่ามันทำงานส่งข้อมูลได้แค่ประมาณ 20-30 นาทีประมาณนี้ ผมได้หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็พบว่า <laughs> อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนี่แหละว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตัวโมดูล Max 485 คือตัวเนี้ยมันจะส่งข้อมูลออกมาเป็นแบบ 5 โวลต์ ซึ่งบังเอิญว่าผมใช้ตัวเป็นบอร์ดตัวนี้ ซึ่งบอร์ดตัวนี้มันใช้เป็นชิป ESP32 เนาะซึ่งเราก็รู้กันดีว่าไอตัวชิป ESP32 เนี่ยมันใช้แรงดันที่ 3.3 โวลต์เท่านั้น ดังนั้นเวลาที่มันส่งข้อมูลมา มันจะส่งจาก 5 โวลต์มาเข้าที่ตัวนี้ แล้วก็ถามว่ามันจะไอ้นี่ไหม ตอนแรกมันยังครับ มันจะมีตัวป้องกันคือเป็นน่าจะเป็นตัวนี้มั้งผมว่า เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ <laughs> ผมเสียบใช้งานไปประมาณ20 นาทีถึง 30 นาทีนะ มันก็แบบเริ่มส่งข้อมูลขยะเข้ามาในสายแลนผม ผมก็เลยถอดออกแล้วก็มาเสียบใหม่ เสียบวันที่2ปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ควันขึ้นทุกคนแบบควันขึ้นเต็มเลยแบบ ผมงงเลยแบบอะไรเนี่ยทำไมจู่ๆควันขึ้น ก็เลยมาเช็คที่ตัวนี้ LM 2596ซึ่งก็มันก็ให้แรงดันปกตินะ ที่ 5 โวลต์อย่างที่เขา fix เอาไว้นะ เพราะมันเป็นปรับเอาไว้ แล้วก็คลิปก่อนเนี่ยผมขอโทษขออภัยนะครับ ก็คลิปก่อนเนี่ยมีพี่ๆบอกมาว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวต้านทานนะ มันเป็น capacitor นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่ช่วยแก้ไขข้อมูลให้ด้วยนะครับผมเนี่ยก็ได้ไปหาวิธีการแก้ไขมาก็คือใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว NA019 นะครับ ก็เป็นตัว level shift ก็คือเราจะใช้ในการแปลงจากไฟ 5 โวลต์จาก Max 485 เนี่ยมาเข้าที่ตัวบอร์ด ซึ่งมันจะแปลงจากไฟ 5 โวลต์มาที่ 3.3 โวลต์นะครับระหว่างที่ผมพยายามแกะไอ้พวกนี้ออกจากตัวแผงวงจรเนี่ยบังเอิญว่าผมทำตรงนี้มันขาดทุกคน <laughs> ตอนแรกติดแบบนี้ มันติดกันอยู่แบบนี่เนี่ย แล้วมันแบบว่าผมบัดเกลียวไม่เป็น จริงๆผมมีที่ดูดตะกั่วนะ ก็คือเป็นสายทองแดงนี่ แต่ใช้ไม่เป็นทุกคน ผมใช้ไอ้ที่ดูดตะกั่วไม่เป็น สุดท้ายเลยต้องงัดไอ้เนี่ยออกมานะ ซึ่งระหว่างงัดอ่ะ เนี่ย อันนี้คือสภาพที่ผมงัดออกมา <laughs> โอ้ชิบหายการช่าง ทุกคนเห็นนี่ไหมไอ้ที่มันเป็นลวดๆเนี่ย อันนี้คือเป็นลายวงจรของมันนะ ข้างในเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย อันนี้คือลายวงจรที่มันหลุดออกมาเป็นสายไฟเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้จะต่อเข้าไปยังไง เพราะว่ามันแบบว่าเห็นไหมเนี่ยมันหลุดออกมาเลย สรุปก็ต้องรออีก 3 วันเพื่อที่จะสั่งตัว Max 485 ตัวใหม่ ได้มาเป็นตัวนี้ รอบนี้สั่งมา 3 ตัวเลย ถ้าเกิดจะพังก็พังไป มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อหลังจากที่ผมแก้ปัญหาตัววงจรแปลงแลนแล้วนะครับ